วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทดสอบสัญญาณ Wi-Fi ที่คาเฟ่ของผมกัน ซึ่งที่ร้านเนี่ยผมเลือกใช้ Huawei Ekit FG736 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยผมมีเราเตอร์อยู่ที่ชั้น 2 นะครับ ซึ่งในโซนหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 1 โดยระยะห่างเนี่ยถือว่าห่างกันพอสมควรเลยประมาณ 10-20 เมตร แล้วก็ยังมีผนังกั้นและกระจกกั้นอีกด้วย จึงทำให้สัญญาณจากเราเตอร์เน็ตบ้านชั้นบนเนี่ยส่งมาได้แบบไม่ทั่วถึง บางครั้งเนี่ยไปนั่งในมุมอับเน็ตไม่โหลดคลิปไม่เล่นก็มี ตั้งแต่ที่ผมได้ใช้ Huawei Ekit FG736 ตัวนี้หมดห่วงไปได้เลยจะมุมไหนสัญญาณก็เข้าถึงอีกอย่างด้วยดีไซน์ที่เหมาะสำหรับคาเฟ่เพราะสีขาวๆ clean clean ดูมินิมอลจะวางมุมไหนก็ไม่ได้ดูขี้เหร่เลย ดูกลืนกันไปหมด ซึ่งผมได้ทดสอบ speed จากหน้าเราเตอร์ Wi-Fi บนชั้น 2 เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้คือเต็ม speed มากๆ แรงกว่าเราเตอร์เน็ตบ้านอีก ทีนี้เนี่ยผมลองย้ายตัว Huawei Ekit FG736 มาที่โซนหน้าร้านตรงชั้น 1 ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย speed ลดลงมาพอสมควรเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าขึ้นอยู่กับความหนาของตัวกำแพงด้วยนะครับ เพราะว่าโหมดที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแบบ mesh นั่นเองนะครับทำให้เวลาสัญญาณที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันโดนลดทอนไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังไม่เจอลูกค้าคนไหนบ่นเลยนะครับว่าสัญญาณเน็ตที่ร้านเนี่ยอ่อน และถ้าใครอยากให้สัญญาณเสถียรนิ่งแรงมากยิ่งขึ้น ผมแนะนำว่าให้เดินสายแลนมาที่ตัวเราเตอร์ Wi-Fi โดยตรงเลยนะครับ จะดีที่สุด เพราะจะได้ speed แบบเต็มข้อ ซึ่งด้านหลังตัวเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้เนี่ยเขามีพอร์ตแลนมาให้อีก 4 พอร์ตด้วย แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเราเตอร์ Wi-Fi สำหรับทำโฮมออฟฟิศโฮมคาเฟ่หรือต้องการขยายสัญญาณเน็ตบ้านให้ทั่วถึงต้อง Huawei Ekit FG736 เราเตอร์ Wi-Fi ที่จะให้ความเร็วแรงได้สูงสุดถึง 3,600 เมกะบิต per second ติดตั้งง่ายใช้งานไม่ยุ่งยากที่สำคัญ ค่าตัวไม่แรงเพียงแค่ 1,799 บาทเท่านั้น มีประกันมาให้ 3 ปีด้วย ไม่คุ้มได้ยังไง